ขอให้โรงพยาบาลอยู่กับชุมชนไปนานๆนะจ๊ะและก็ขอให้มีคนไข้เข้ามาใช้บริการเยอะๆค่ะ เพราะว่าที่นี่บริการดีมากค่ะ
ขอบคุณโรงพยาบาลนะคะ ที่รักษาเด็กๆและลูกของดิฉันนะคะ ขอให้โรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้โรงพยาบาลเจริญรุ่งเรืองอยู่คู่ประชาชนตลอดไปนะคะ
ขอให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ
ครับก็อยากให้โรงพยาบาลเด็กอยู่คู่กับเมืองไทยไปนานๆนะครับ เพราะมีคุณหมอเก่งแล้วก็อีกอย่างค่ารักษาพยาบาลไม่ได้แพงมากครับ
เยี่ยมจริงๆ
ยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดมากหมอน่ารัก
ดีที่สุด
สุดยอดมาก
รักษาดีดีมากเลย
ที่นี่เลิศหมอน่ารักค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เพราะทุกเสียงจากใจของท่านคือพลังใจให้เราก้าวต่อไปอย่างมั่นคงขอขอบคุณทุกความไว้วางใจตลอด เจ็ดสิบเอ็ด ปีเราจะดูแลลูกหลานของท่านเหมือนครอบครัวของเรา